กุ้งเจริญทรัพย์ครับ
ลงซาซาทำคะแนน ได้หลาย ๆ กับทีมงานกลุ่มเจริญทรัพย์นะครับ ขอทีมงานจงโชคดี
สามสองหนึ่งไป
โอ้ยจะเป็นขืนดีนะพ่อเงยจะลืมแล้วเลย
เอาพันก็ไม่เอาไอ้นี่ก็พูดช้า
อ้าว
อ้าว
เต้อะไรบัตรจังสันมันจะเป็นแท็กซี่
ส้นยอดครับส้นยอด
เอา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 สามผ่านอีก
อ่ะก็ใช่ปัญหาดอกไปไกลแล้ว
สามร้อย เออ
โอ้ยมันก็ผ่าน
เนี่ยก็ว่าก็ว่ามันพิการเนาะ
ไปสูงแล้วละ
สามเจ็ดสามหกเอาอยู่
ได้ที่ได้กินแล้วสามเจ็ด
ตีนดอกงามลูก
สามเจ็ดอีกสองร้อย
ถอย
ไม่รู้ใครจะกิน
นะมันหดได้มันจะต้องยืดได้
ขวดไหลกบครับ
นั่น
มันม้วนเมื่อกี้มันม้วนแล้ว
ไม่เห็น
พอมันเที่ยว
อ๋อนี่มันลงนี่ลงมานี่แล้วนี่
ควันควันมันนั่นแล้ว
ลงมานี่
ควันมันบัง
นี่นี่
ยังมีควันติด
เขาดันเขาดัน
โอ้ยตีนต่ำ
มีควันติดนะครับ
อ่ะรอครับ รอครับ
เดี๋ยวจะดัน
เออนิดเดียวนะครับอ่ะตอนนี้สองร้อยเจ็ดสิบเบิ้งเลขสามร้อยนะครับ
ครับผม
นะเห็นกันละเบิ้งชัดเจนครับโอนมาเลยเนี่ยทางก็โกงเลยนะครับ
นี่ครับ
ลดระดับนะครับลดระดับเนี่ยนะครับเนี่ยตามลงมา
รอเวลาจริงครับ
เพิ่มสามร้อยพอดี